สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กันที่บูธของบริษัท United Machinery ค่ะ ที่บูธ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ ห้าสิบสอง ที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ และตอนนี้อยู่กับพี่นพพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนพพรจาก United Machinery นะครับ วันนี้จะมานำเสนอสินค้าแบรนด์ NPK นะครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยนะฮะ เป็นรุ่น หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอช เอ นะครับ ซึ่งเหมาะกับ การใช้งานลูกบล็อกขนาด หนึ่งทับสอง มีแรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ ห้าพัน รอบต่อนาทีนะครับ เหมาะกับอุตสาหกรรมทั่วไป ตลอดจนถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ และศูนย์บริการรถยนต์ทุกประเภทนะครับ บริษัท United Machinery ยังมีให้บริการในส่วนของ part อะไหล่และทีมช่าง ที่มีความชำนาญนะครับ สามารถให้บริการกับลูกค้าได้ เป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็ลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจค่ะ ก็สามารถติดต่อมาที่พี่นพพรได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อมาที่บริษัท United Machinery ของเราก็ได้เลยค่ะ
ครับ
แล้วจากกันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ